กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีชายผู้ยากจนที่มีความฝันอยากสิเรียนวิชาอาคมแต่เขาขอไปเรียนนำอาจารย์ใดก็บ่มีวี่แววว่าอาจารย์ใดที่จะศิษย์สอนเขาเลยย้อนเห็นว่าเขานั่นเป็นแค่ชายเร่ร่อนบ่มีหัวนอนปลายเท้าบ่มีชาติตระกูลชายคนนี้จึงย่างเร่ร่อนไปทั่วค่ำไสก็นอนนั่นนอนกลางดินกินกลางทราย
โอ้ย นี่เฮาก็เดินทางมาหลายหมู่บ้านแล้วพ่ออาจารย์มาก็หลายสำนักแล้วแต่ก็ยังบ่มีอาจารย์ใดจะมาถ่ายทอดวิชามวยให้เฮาเลยโอ้ยคิดแล้วก็ท้อใจเด้คันเกิดมาเป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูลก็คือสิบ่ยากปานนี้ดอกโอ้ย
จมหยังล่ะหำคือจมอยู่ผู้เดียวแท้เห็นจมอยู่ตั้งแต่ดนแหละมีปัญหาหยังในชีวิตล่ะ
ลุงบ่ต้องมาหูดอก
อ้าวกูถามก็ย้อนกูเป็นห่วงนี่กูต้องขอโทษมึงแม่นบ่นี่ที่ไปถามมึงนี่ อ้าวเว้าแล้วก็นั่งเงียบเว้ยบักนี่
หูผมบ่อยากไปเสียเวลาเถียงกับลุงดอก
เออบ่เสียก็บ่เสียซั่นแนวใดก็ว่างแล้วมาแบกฟืนเมื่อส่งลุงก่อนนี่มะ
อ้าวหาลายสิใส่กูแลลุงนี่เอาวะแนวใดก็ว่างแล้วซอยลุงเอาบุญจักขังเถอะวะ ใส่และฟืนลุงนะ
นี่เด้
ฮะนี่บ้านลุงเอิ้นฟืนบ่ครับ
เออก็เอิ้นฟืนนี่ล่ะสิตกใจหยังเดียวนี่
ปอดนี่ลุงสิเอาเมื่อไว้เผาตัวเองบ่ฟืนใหญ่ปานนี้
บักนี่เว้าบ่เป็นมงคลเด้อมึงก็เอาเมื่อไว้ดังไฟหนึ่งเข้านี่ล่ะลุงก็มาแบกเอาแบบนี้ประจำ
แม่นบ่วะนี่กูเจอคนบ้าบ่นี่ตกลงกูควรซอยบ่วะ
ฮ้อยสรุปสิซอยอยู่บ่นี่คือจังคิดดนแท้คันบ่ซอยสิแบกมือเองได้นี่สมัยทอนเดียวนี่บ่ได้เครื่องคนหน้าแข้งกูดอก
เฮ้ยเฒ่าแล้วก็ยังขี้โม้อีกเนาะสู ครับครับครับเดี๋ยวผมสิแบกมือส่งดอกครับ
เออก็ให้มันได้แนวนี้แหน่แม่เฮ้ย นั่นล่ะครับสุดท้ายแล้วด้วยความว่างบ่มีแนวสิเฮ็ดต่อจองก็เลยตกลงไปนำชายแปลกหน้าคนนั้น
ให้เอาไปวางไว้ไสล่ะนี่
คันบ่หนักก็แบกอยู่หั่นละ
โอ้ยก็หนักแล้วเนาะ
เออหนักก็เอาไปวางไว้อยู่หลังบ้านติล่ะสิแบกไว้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ซ้ำนี่ก็ให้บอกเว้ย อ้าวมาแล้วบ่มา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 นั่งก่อนนี่ แล้วชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดล่ะ
กับผมมีชื่อว่าจองตั้งแต่เกิดมาก็บ่มีพ่อบ่มีแม่จักว่าพ่อแม่เป็นไผก็บ่ฮู้ผมก็เดินเร่ร่อนไปทั่วมีความฝันว่าอยากสิเรียนวิชาอาคมพอได้เอาไว้ป้องกันตัวแต่ไปขอเรียนนำสำนักใดก็บ่มีไผรับเลยโดยหาว่าผมเป็นคนบ่มีหัวนอนปลายเท้าเป็นลูกกำพร้าบ่มีชาติตระกูลเขาเลยบ่สอนให้ซั้นดอก
โอ้แนวนั้น